อันนี้แหละ เอาปะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STEVE KU TOUR และ YouTrip อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามากินกินกิน อาหารจากญี่ปุ่นค่ะ นี่เลยค่ะ ร้านซูกิยะนะคะ ซึ่งเป็นร้านดังของที่ญี่ปุ่นนะคะ มีสาขาทั่วโลกมากกว่า 2,600 สาขาทั่วโลกเลยนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยก็มีเยอะมาก วันนี้เราพามาลองกันที่สาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมนี้เองนะคะ คือสาขา Terminal 21 พัทยา 1 ค่ะ เมนูก็จะมีหลากหลายมากเลยนะ ที่เด่นที่สุดของเขาก็คือ beef bowl หรือว่าข้าวหน้าเนื้อนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีพวกราดแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นนะคะทงคัตสึ เมนูมีให้เลือกหลายแบบมากเลย ใครอยากจะสั่งเป็นแบบจานเดี่ยวก็ได้ หรือจะสั่งเป็นเซตอย่างนี้เขาก็มีให้เลือกทุกแบบเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 79 บาท ไปจนถึง 200-300 ก็มีแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะ มีทั้งเนื้อทั้งหมู ไก่ก็มี ราเมง ก็มีให้เลือกนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีพวก ขนมต่างๆด้วยนะ เนี่ยเมนูเยอะมากเลย นอกจากนี้ยังมีพวกอาหารทานเล่นนะคะ เป็นพวกผัดผักบุ้ง ไก่คาราเกะ ทาโกยากิ เฟรนช์ฟรายสำหรับน้องๆ หนูๆ เนี่ยก็มีนะ แล้วก็ยังมีพวกเครื่องดื่ม ให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ เลือกสรรกันได้ตามชอบเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาสั่งเป็นชุดนี้ ข้าวหน้าเนื้อนะจ๊ะ ก็จะประกอบด้วยข้าวหน้าเนื้อต้มแบบนี้ มีไข่ออนเซนสลัดผักแล้วก็ซุปมิโซะนะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งเราก็จะสั่งเป็นข้าวหน้าหมูย่างฮอกไกโดแบบนี้ค่ะ พร้อมด้วยเครื่องดื่มนะคะ วิธีการสั่งเนี่ย เมื่อเราเลือกเมนูที่เราต้องการได้แล้ว เราก็กดปุ่มนี้ซึ่งจะมีอยู่ทุกโต๊ะนะคะ เพื่อจะเรียกพนักงานมาสั่งอาหาร เมื่อสั่งอาหารเสร็จแล้วก็รออาหารมาปุ๊บเราก็นี่ที่โต๊ะเนี่ยเขาก็จะมีขิงดอง เป็นแบบ มีประจำอยู่แต่ละโต๊ะเลยนะ จะทานเท่าไหร่คือเต็มที่ไม่อั้นเลยนะคะ แล้วก็มีโชยุ แล้วก็พริกสามสีทงคาราชิแบบนี้นะคะ กินได้เต็มที่เลยจ้า เดี๋ยวเราขอสั่งอาหารก่อนนะเลย พอขึ้นนะคะ พนักงานเขาก็รู้แล้วว่าโต๊ะไหนจะต้องการออเดอร์อาหารนะคะ และตอนนี้อาหารของเราก็มาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ชุดนี้จะเป็นข้าวหน้าเนื้อนะคะ ที่เป็น signature ของร้านสุกิยะเลย หรือที่เรียกว่า beef bowl นั่นเองนะคะ หน้าตาชุ่มฉ่ำซอสประมาณนี้เลย อันนี้เป็นไซส์ M นะคะ ส่วนจานนี้เนี่ยจะเป็นหมูย่างฮอกไกโดนะคะ เป็นไซส์ L ค่ะ ก็จะได้ปริมาณเยอะขึ้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันเลย นี่ดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ หอมมากอ่ะ อยากให้กลิ่นเข้าไปข้างในคลิปมากเลย ซอสมิโซะที่มันซึมซาบเข้าไปอยู่ในเนื้อ มีความเค็มหวานกลมกล่อม รสจัดที่เนื้อเลยนะคะ เดี๋ยวลองชิมข้าวหน่อย แน่นอนว่าจะต้องเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ แบบนี้ ควันโชว์เลย ร้อนนะ นุ่ม นุ่มอร่อยเหมือนเดิม มากันที่ซุปมิโซะเลยค่ะ ใส่สาหร่ายนะคะ เข้มข้นกลมกล่อมกำลังดีค่ะ ลองมาทานกันได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ ที่ร้านสุกิยะสาขาเทอร์มินอล 21 พัทยา และอีกทุกสาขาทั่ว